โอเคนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยวันนี้ผม โอเคซิตี้ กลับมาอีกครั้งกับช่วง mcsg WorldEdit นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี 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 วันนี้นะครับ โอเคซิตี้ จะมาสอนเกี่ยวกับการสร้างสนาม arena วงกลมกันนะครับ โดยการสร้างสนาม arena วงกลมนี้ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างครับ เช่นสนาม พี วี พี สนามลีก อ่า ลีก สนามกิจกรรมอะไรพวกนี้นะครับ เป็นการสร้างแบบง่ายๆด้วยคำสั่ง WorldEdit ไม่กี่คำสั่งเองครับโอเคครับ เรามารอดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเนาะ อันดับแรกครับ เราเลือกจุดศูนย์กลางก่อน เรา mark จุดไว้ครับ ด้วยบล็อกอะไรสักอย่างที่มันเด่นๆหน่อย เราพิมพ์คำสั่งครับ C Y L หรือ C Lantern คือรัศมีนะครับ เติมตัว H ไปข้างหน้าครับ เพื่อให้มันเป็นกวง ผมเลือกสร้าง Arena พี วี พี แล้วกันครับ จะใช้บล็อกอิฐ อ่า แล้วก็กำหนดรัศมีไปครับ ผมเอารัศมีสักยี่สิบห้าอีกวงกลมหนึ่งครับ ผมเอารัศมีเพิ่มขึ้น สามสิบ เป็นร้อนในนะครับ ก็เลยติดขัดนิดหน่อย อ่า ประมาณนี้ครับ อ่า ผมให้มันกว้างขึ้นอีกหน่อยเป็น สามสิบเอ็ด แล้วกัน ประมาณนี้ครับ ต่อมาครับ เราอันดูทิ้งก่อน เราเลือกรัศมีได้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มากำหนดบล็อกว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มเข้าไปดี ผมอยากได้บล็อกไม้เข้าไปอีกเป็น สิบเจ็ดจุดสิบสามเอาเปอร์เซ็นต์สักประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยไปครับ เอา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สิบห้า เลยแล้วกันครับ จะได้เปลี่ยนน้อยๆหน่อย อ่า ได้แล้วครับ ต่อมาก็เหมือนกันครับ รัศมี สามสิบเอ็ด อ่า เราจะได้ประมาณนี้ครับ วงกลมที่มีไม้แซมขึ้นมานิดนึง ผมมาเลือกจุดครับ อ่า คลิกขวาที่ขวานไม้ คลิกคลิกขวาหรือคลิกซ้ายก่อนก็ได้นะ แล้วก็มาคลิกด้านหนึ่งครับ หรือจะพอร์ตหนึ่งพอร์ตสองก็ได้ครับ พอร์ตสองก็ได้ อ่า แบบนี้ครับ แต่ผมวางไว้ดีกว่า หันหน้าขึ้นครับ stack stack ประมาณสิบครับ เราจะได้กำแพงที่สูงขึ้นมาอีกสิบบล็อกนะครับ อ่า ตรงนี้ครับ เรา up ขึ้นไปเก้า ประมาณนี้นะ ให้เรายืนอยู่ชั้นนี้ครับ เรา G mark ศูนย์ครับ แล้วก็ ซี วาย แอล เลขหนึ่งครับ รัศมีเท่ากับที่ไกลที่สุดคือ สามสิบเอ็ด ครับ จะแหลกเล็กน้อยครับ เพราะมันจะทำให้ด้านล่างมืด โอเคครับ เราก็มากำหนดอีกทีครับ เป็น G mark หนึ่ง แทน รัศมีลดลงเหลือ ยี่สิบห้า แล้วก็เลขศูนย์ครับ เพื่อเอาบล็อกที่เกินออก แบบนี้ครับ เราก็จะได้พื้นสนามละ ต่อมานะครับ เราจะเลือก อ่า กระโดดขึ้นมาอีกบล็อกหนึ่งครับ แล้วก็วางบล็อกใต้เท้า แล้วก็อีกบล็อกหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันอยู่ชั้นบนของกำแพง ต่อมาเรา G mark ศูนย์ครับ เอ้ย G mark คืนก่อนนะครับ ไม่ต้องศูนย์ก็ได้ หรือจะศูนย์ก็ได้นะครับ เราใช้คำสั่งเดิมครับ อันนี้ อันนี้ครับ เราพิมพ์เหมือนเดิมเลย อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ เราต้องกำหนดเลขศูนย์เข้าไปเพิ่มครับ เลขศูนย์เข้าไปเพิ่ม แล้วตรงนี้ลดลงครับ เหลือประมาณสี่ สี่สิบห้า ห้าสิบ หกสิบ ตรงนี้สี่สิบครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ครับ อ่า มันอาจจะเยอะไปหน่อยครับ ผมลดเหลือให้อันนี้เป็นหกสิบ อันนี้เป็น ยี่สิบห้า แล้วกันครับ อันนี้เป็น เจ็ดสิบห้า แล้วอันนี้ก็ไม่ต้องมีครับ อ่า จะได้แบบนี้ครับ แล้วก็อีกทีนึงเป็นด้านนอก ต่อมานะครับ เรามาดูบล็อกว่าบล็อกครึ่งบล็อกมันเป็น สี่สิบห้าจุดโคลอนห้านะครับ แล้วก็พิมพ์ไปครับ สี่สิบห้าโคลอนห้า อ่า ต้อง G mark ศูนย์ด้วยครับ G mark ศูนย์ ที่จริงจะพิมพ์ไปทีเดียวกับครั้งแรกสุดก็ได้นะครับ แต่อันนี้ผมพิมพ์แยก อ่า เราก็จะได้ตัวปราสาทแล้วครับ ต่อมานะครับ เราอยากสร้าง อ่า เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นลวดลายตามขอบขอบกำแพงครับ เราก็ทำได้ครับ เรา G mark ศูนย์เข้าไปครับ อ่า H sphere บล็อก บล็อก อ่า กระจกครับผม รัศมีประมาณ ยี่สิบแปด เนาะ ไม่ใช่ครับ ต้องลดมาอีก เป็น ยี่สิบเจ็ด อ่า ยี่สิบเจ็ด ใช่แล้วครับ ต่อมา ยี่สิบหกจุดห้า ยี่สิบหก อ่า แล้วก็ ยี่สิบห้าจุดห้า ไหนลองดู ยี่สิบห้า ก่อนครับ ยี่สิบห้า ก็ ก็ได้นะครับ ถือว่าได้อยู่ เอาไหนดี อ่า เอา อ่า ผมลองเอาแบบเยอะๆดูก็ได้ครับ อ่า ได้ ได้ครับ ต่อมานะครับ เราก็จะมาเลือกว่า เราต้องลบอันบนออกก่อนครับ ต้องลบกระจกด้านบนออกก่อน โดยการบินมาประมาณบล็อกตรงนี้ครับ แล้วก็บินออกมา แล้วก็พอร์ตหนึ่งครับ แล้วก็ไปฝั่งตรงข้ามครับ อ่า ไปเร็วๆ เดี๋ยวคลิปจะนาน เน็ตไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยอัพคลิปนานอยู่ ก็เลยไม่ค่อยอยากอัดคลิปอะไรที่ยาวๆ อ่า เซตศูนย์ อ่า repel ครับ เก้าสิบห้า เป็นศูนย์ G mark ออกก่อนครับ อ่า เราก็จะได้ขอบสนามที่ดูมีลวดลายแล้วนะครับ เรา repel ครับ repel near รัศมี สามสิบ สามสิบห้า ไปเลยแล้วกัน เก้าสิบห้า บล็อกกระจกให้กลายเป็นบล็อก เก้าสิบแปด อ่า เราจะได้ลวดลายสนามแล้วครับ ต่อมาครับ เราอยากเปลี่ยนพื้น เราอยากเปลี่ยนพื้น เราก็มายืนบล็อกล่างครับ นี่ครับ ยืนบล็อกล่างนะครับ มันจะกำหนดตรงพื้นตรงขาเราเท่านั้น ซี วาย แอล ครับ หนึ่ง ถ้าพิมพ์แบบคนขี้เกียจครับ นี่ต้องพิมพ์แบบนี้ครับ ไม่ต้องใส่เปอร์เซ็นต์ครับผม อ่า แล้วก็เลขสองไปเยอะๆหน่อย แล้วก็เลข เลขอะไรอีกดี เลขไฟบ้างครับ แล้วก็รัศมี ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด ครับผม อ่า เราก็จะได้พื้นนะครับ ไฟมันอาจจะดูเยอะไปนะครับ เราก็ repel อีกทีนึง หนึ่งหกเก้า เป็น หนึ่งหกเก้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่ง เป็นบล็อกอะไรดี เป็นบล็อกสามก็ได้ อ่า เราได้ลวดลายพื้นมาแบบนี้ครับ ก็ดูสวยดีนะครับ ต่อมาครับ เราก็ต้องมากำหนดชั้นอีกชั้นหนึ่งเพื่อไว้บังไฟเพิ่มขึ้น ผมกำหนดเป็น ซี วาย แอล ต้อง G-mark ศูนย์ก่อนครับ ซี วาย แอล หนึ่งเจ็ดหนึ่ง คือบล็อกพรม สีขาว กับเลขศูนย์ แล้วก็รัศมี อ่า ยี่สิบห้า อ่า ผมก็จะได้ อ่า เป็นบล็อกขนแกะแล้วครับ เป็นสนาม พี วี พี ง่ายๆครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็เหลือแค่ตกแต่งอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งไม่น่าจะยากเกินไปนะครับ การตกแต่งก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเลยนะครับ ว่าจะตกแต่งออกมาเป็นยังไง แบบที่ตัวเองชอบหรือเปล่า อย่างผมนะครับ อาจจะเจาะแบบนี้ อ่า G-mark ก่อนครับ G-mark ออก แล้วก็นี่ครับ ตบมันไปครับ ให้มันกำแพงมันทะลุได้แบบนี้ครับ แล้วเราอาจจะมาตกแต่งทีหลังว่าให้พื้นมันยุบลงมา ให้มันเป็นทางเดินลงมาแบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ก็ทำได้นะครับ อ่า เดี๋ยวทำสองฝั่งให้มันดูดีๆหน่อย ไหนๆก็นะ อ่า แบบนี้ครับ หรือว่าจะเจาะไปข้างหลังก็ได้แบบนี้ครับ เจาะให้มันมีทางเดินข้างใน แล้วเราก็ตกแต่งข้างในเพิ่มขึ้นมา ตอนเราสร้างพื้นครับ เรากำหนดรัศมี สามสิบเอ็ด มันก็เลยทะลุมาข้างใน เป็นแบบนี้ครับ มันก็เลยใช้งานได้อยู่ ส่วนตรงพื้นครับ เราอาจจะ fill ที่จริงวางมือเอาอาจจะง่ายกว่านะ แต่ fill เอาก็ได้ครับ แบบนี้ครับ ก็ได้แล้วครับ แล้วเราอาจจะวางครึ่งบล็อกลงไป เพื่อตกแต่งให้พื้นมันเดินง่ายขึ้นอีกนิดนึง แบบนี้ครับ น่ะ หรือเราจะทำมาเป็นสนาม arena ก็ได้ครับ เช่นสนามนี้ครับ อันนี้อาจจะกว้างหน่อย ผมก็ใส่ตุ๊กตาเข้ามาตัวหนึ่งนะครับ ค่อนข้างจะน่ารัก แล้วก็ตุ๊กตาอีก สองสามตัวนะครับ นอนไล่จับกันกับประตูทางเข้าครับ เพื่อเป็นสนามกิจกรรม แบบนี้ก็ได้ครับ อันนี้ผมก็ก๊อปเอานะ ผมสร้างแค่ครึ่งเดียว ครึ่งฝั่งนี้ครับ นี่คือครึ่งนี้ แล้วก็ก๊อปโดยการ flip ไปอีกข้างหนึ่งครับ แล้วก็วางลงไป อ่า ประมาณนี้ครับสำหรับการสร้างสนามวงกลมนะครับ ใครที่ชอบนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ โอ เค City สอนสร้างอะไรในคลิปหน้าก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ แล้ว โอ เค City จะพยายามไม่อู้นะครับ สอนให้ครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย กางปีกด้วย บายจ้า บายบายบาย